น่ารักมากครอบครัวนนกุลต้อนรับแอฟปีใหม่อย่างอบอุ่น เป็นภาพที่แฟนคลับหลายคนเห็นแล้วใจฟูเลยล่ะค่ะ เมื่อในอินสตาแกรมของนุ่นพิชาธรน้องสาวของนนกุลนั้น ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกน้ำ เพ็ญพิชา พี่สาว แอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ที่คาดว่ารวมตัวกันฉลองวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ ในสตอรี่ของนุ่นได้เขียนแคปชั่นสุดน่ารักเอาไว้ว่า Happy Birthday to his little princess เรียกได้ว่าต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่นเลยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าครอบครัวของหนุ่มนนกุลเนี่ยเขาน่ารักกันมากๆเลยล่ะค่ะ และที่แน่ๆเลยค่ะ FC ของแม่แอฟเนี่ยก็ใจฟูจริงๆเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกใจทำไมแอฟทักษอรถึงชอบนนกุล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ